โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมไทกินะครับในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับทุกคนหรือว่า สิบเอ็ด หรือว่า สิบสองวะน่าจะ สิบสอง นะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาทำการสร้างอันนี้ต่อกันนะครับทุกคนเขาเรียกว่าอะไรสร้างเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อที่อยู่ของเต่าแล้วกันเนาะโอเคนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างที่อยู่ของเต่ากันนะครับทุกคนคือไม่รู้เมื่อ shader มันดูแปลกๆหรือเปล่านะทุกคนนะโอเคเดี๋ยว เรามาลองสร้างเลยทุกคนถ้า shader แปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนผมก็รู้สึกว่า shader มันดูแปลกๆไปนะในช่วงนี้ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกเนาะลองใส่ใส่เล่นไปเถอะนะดีกว่าไม่ได้ใส่เล่นนะครับทุกคนนะโอเค แล้วก็ปูพื้นทรายไปก่อนเลยครับเพราะว่าเต่ามันชอบอยู่ที่ทรายทรายใช่ไหมล่ะเราก็ปูทรายไปก่อนเลยครับทุกคนโอเค เราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นทรายด้วยนะครับ อืม เราต้องให้มันแบบเหมือนธรรมชาติการอยู่ของมันมากที่สุดนะครับทุกคนเนาะโอเคเราก็จะนี่เลยปูไปนะครับปูมาอย่างนี้เยี่ยมร้อยแล้วก็จะปึ๊บปึ๊บ ให้มันดูแบบว่ามีอะไรหน่อยๆนะครับทุกคนนะแบบไม่ให้มันโล่งเกินไปนะครับโอเค แปะประมาณนี้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับอืมปึ๊บอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ จัดไปนะครับตรงนี้ปึ๊บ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 คือเราต้องเปลี่ยนเป็นพื้นทรายทั้งหมดแล้วกันเดี๋ยวเราดูว่าบาเรียเราจะเอาประมาณไหนแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนแป๊บนึงนะเสียงเกมมันอาจจะดังไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงเกมลงแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวผมจะมีเรื่องมาเอ่อแจ้งทุกคนด้วยนะครับทุกคนนะคือปกติอ่ะผมอาจจะลงอาทิตย์ละสองคลิปเอ้ยอาทิตย์ละสามคลิปใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าแบบว่าว่างๆหน่อยก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละสี่คลิปใช่ไหมทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือคงทำไม่ได้แล้วนะครับทุกคนนะเทอมนี้นะประมาณสี่เดือนนะทุกคนจะทำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเอ่อ ผมเป็นสภานักเรียนนะครับทุกคนก็ต้องเขาเรียกว่าไงต้องทำหน้าที่อะเนาะทุกคนเนาะก็ผมก็อยากทำให้มันออกมาให้เต็มที่นะครับทุกคนก็เลยแบบว่าจะเอ่อพักเรื่องการลงคลิปไปสักหน่อยหนึ่งนะครับทุกคนนะช่วงนี้ก็คลิปอาจจะลงสักอาทิตย์ละสองคลิปก็ต้อง นะครับขออนุญาตทุกคนไว้ก่อนเลยเนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าไงเราก็ต้องเต็มที่กับสภานักเรียนนะครับทุกคนเราเป็นเราก็ต้องทำ ทำให้เต็มที่นะทุกคนนะแล้วครูเขาหวังไว้ที่เราอะไรประมาณนี้ก็ต้องเออน่าตามตามแต่ทำให้เต็มที่นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยว เราก็นะครับขุดไปก่อนนะฮะเคลียร์พื้นที่นะครับผมนะโอเค ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะครับทุกคนแล้วก็ Minecraft Rebirth ในน่าจะเป็นเอ่อสัปดาห์หน้านะครับทุกคนนะเพราะว่าเขาเรียกว่าไงรู้สึกว่า Minecraft ช่วงนี้มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนมันเข้าไม่ได้ฮะเออไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรนะทุกคนนะเออ โอเคเดี๋ยวเรา สร้างอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับที่รั้วเราต้องสร้างที่กั้นด้วยนะเนี่ยเออประมาณนี้ เราก็ต้องเอารั้วมากั้นด้วยใช่ไหมอ่าฮะ เราจะสร้างรั้วกั้นหรือเอากระจกมากั้นดีทุกคนผมคิดว่าเอากระจกมากั้นดีกว่าเนาะแล้วก็สร้างประตูเอาตอนนี้ไข่เราฟักได้มั้งอย่างเนี้ยยังไม่ได้เลยนะทุกคนนะแบบยังไม่ขยับเลยนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีของเรานะเพราะเราต้องเออเขาเรียกว่าไงเคลียร์พื้นที่ด้วยนะทุกคนนะ จะเปลี่ยนให้มันเป็นทรายให้หมดเลยนะทุกคน โอเคเดินหน้าขุดต่อไปนี่ครับ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ชงธรรมชาตินะครับ ถ้าไปถ้ามันมีแต่ทรายมันก็ดูแบบว่าแปลกๆยังไงนะทุกคนนะอืมก็เลยแบบว่าให้มันดูมีอะไรหน่อยละกันนี่ฮะประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็จะขุดทรายมาเพิ่มนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดกระเทียมดองนะครับทุกคนนะโอเคมาแปะตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคเราต้องไปขุดทรายเพิ่มทุกคนตอนนี้ทรายเราไม่พอรู้สึกว่าภาพ Minecraft มันแปลกๆหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเป็นผมเป็นผมเลยหรือเปล่านะทุกคนคือผมลบ Minecraft ไปครั้งนึงแล้วไงทุกคนนะเออ โอเค เออแต่น้ำมันใสขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะ โอเคขุดไปก่อนตอนนี้เราต้องขุดโอ้ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับทุกคนนะก็คือถ้าตอนนี้มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคนคือ อัดตอนเช้านะคือแบบทำจากกิจกรรมสภาสิบก็คือกลับอัดให้น้องๆดูเลยนะครับทุกคนกลัวแบบน้องๆจะคิดถึงอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะเออดูสิครับผมรักน้องๆขนาดไหนอ่ะเออนะครับ เออรักมากๆเลยเนี่ยถ้าไม่รักไม่มาให้ดูแล้วเนี่ยนะเออแบบกลัวน้องๆจะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเนาะอืมเพราะก็เหมือนที่ผมคิดถึงทุกคนนั่นแหละนะครับ <laughs> โอเคคือแบบว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปไงทุกคนคือแบบว่ามันยุ่งอะเนาะมันแบบยุ่งก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวค่อยลงก่อนละกันหวังว่าน้องๆจะเข้าใจผมนะครับน้องๆนะอืม อ่าเฮ้ มาทางนี้แล้วก็จะใช้อันนี้มาแปะน่าจะพอหรือเปล่านะเพราะว่าผมเผากระจกไว้ด้วยแล้วน่าจะพอแหละนะ โอ้ยไม่พอหรอกเนี่ย จริงๆถ้ามันจะเยอะขนาดนี้ไม่น่าจะพอนะครับ เราต้องไปหาที่ขุดทรายที่อื่นแล้วเพราะว่าแถวบ้านเรานี่มันไม่มีทรายเอ๊ะ เดี๋ยว stream เด้งฮัลโหลแป๊บนึงนะ <laughs> stream เด้งกันตอนนี้ฮะเออปิดไปก่อน โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อ่ะฮะ ทรายทรายโอเคตรงนู้นมีทรายอยู่ฮะผมขออนุญาตปิด shader เล่นแล้วกันนะทุกคนคือมันแปลกๆอะ shader อะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแล้วกันนะครับ เออให้ตายเถอะ มันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ให้ทุกคนโอเคปิด shader แล้วดูดีขึ้นครับ ปักช้างก่อนโอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปขุดทรายเพิ่มนะฮะขุดทรายโอเคข้างบ้านเรามีทรายอยู่อ๋อเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
แล้วเรามันโคตรกากเลยนะคนจริงๆเรามันกากเกินนะอาจจะไปใช้คนใหม่นะทุกคนเราใช้คนใหม่นะเพราะว่าเรากาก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 มากๆนะครับตรงนี้ก็มีอะไรขุดยาวๆก็รอสร้างครับเราไข่น้องไข่ได้น้องไข่วันนี้เปล่าเหมือนกันเนี่ยเออไม่ครับเดี๋ยว
คนแบบเวลาตอนเล่นมันจะมีอะไรแจ้งเตือนทุกคนใครรู้บ้างก็คอมเมนต์ให้หน่อยละกันนะทุกคนนะถ้าใครรู้นะฮะทุกคน โอเคคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวมากนะครับทุกคนแบบมาแบบสร้างให้ทุกคนหายคิดถึงอะไรประมาณนี้เนาะเออ อึ๊บ น่าจะพอแล้วแหละอ่ะประมาณนี้ครับกลับแล้วกัน พอแล้วนะฮะอึ๊บโอเคขึ้น แล้วก็จะพยายามตกแต่งให้มันสวยให้มันมากที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าผมตกแต่งอะไรไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ไม่เคยสร้างไม่จริงๆไม่เคยเล่น Minecraft ที่นานขนาดนี้เนี่ยปกติจะเล่นแบบจบแล้วก็เรียกว่าไงฆ่ามังกรเสร็จก็จบซีซั่นเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้แบบน้องๆแบบว่าเออยังไม่อยากให้จบซีซั่นอยากให้เล่นต่อไปอะไรประมาณนี้ก็ผมก็จะไปครับทุกคนนะ โอเคครับเพื่อนน้องๆผมทำได้ครับ จัดไปนะครับมันไม่พอนะเนี่ย เฮ้ยเอาจริงคือขุดมาเยอะเหมือนกันเนี่ยทำไมไม่พอวะ โอ้เดี๋ยวตกแต่งเอาข้างๆก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ตรงนี้เป็นดินแล้วกันขี้เกียจไปขุดละ <laughs> โอเคเป็นดินมาอ่ะประมาณนี้ ให้มันดูแบบมีหญ้านิดนึงนะครับแล้วก็ เราจะเอาน้ำมาใส่เอ่อ แล้วทำไมที่ขุดเอ้ยเราทำไมอันนี้เรามีอันเดียวเลยเนี่ยกระถางเนี่ยฮะต้องวิ่งแล้วก็ปุ๊บมีเหรอ นี่ครับ ก็จึ๊บให้มันเป็นน้ำ infinity ก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องทำให้มันเป็นน้ำ infinity ก่อนนะมันจะได้ง่ายๆต่อการทำนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมโอเคแล้วเราก็จะเอามาใส่ เยี่ยมนะครับนี่คือการเดี๋ยว เดี๋ยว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  ทำไมน้ำมันเป็นอย่างเงี้ยฮัลโหลเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน้ำมันเป็นเป็นอย่างงี้วะเนี่ยทุกคน อือฮึโอเคขุดเออเหมือนน้ำจะบั๊กทำไมไมครับมันบั๊กบ่อยจังตรงนี้ฮะ เอ้ย อ่ะฮะขุดอ่ะฮะโอเคครับแล้วก็เอาน้ำมาใส่ ใส่ให้เยอะๆเลยเอาเฮ้ยโอเค โอเค ใส่ไปใส่ไปใส่ไป ใส่ไปตรงนี้ยังไม่ใส่อึ๊บอึ๊บโอเค แล้วต้องทำน้ำ infinity ไปข้างบนไหมอือฮึ อึ๊บอ่ะฮะ อึ๊บอ่ะฮะเอ้ยทางนี้สิเออ เยี่ยม มันจะทำน้ำตกด้วยดีไหมทุกคนเออทำน้ำตกแบบไหลมาทางทะเลอะไรเงี้ยทุกคนมันไม่ใช่แบบชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันเริ่มแบบว่า เอาความสวยงามแล้วนะทุกคนนะ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยว เดี๋ยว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  Minecraft ฮัลโหลเป็นอะไรกันแน่เนี่ยฮะ บั๊กบ่อยจริงโอเค อ่าประมาณนี้นะครับทุกคนเรียบร้อยเราก็จะขุดลงไปเยี่ยมน้องเต่าน่าจะพอเล่นน้ำหรือเปล่านะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ งั้นเราก็จะทำอะไรต่อดี ทำเหมือนน้ำตก น้ำตกนี่ต้องมีอ่ะเดี๋ยวเราเราวางเราว่างโค้ง <laughs> ทุยเดี๋ยวเราลองวางโครงก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะให้น้ำไหลมาทางนี้นะอ่ะประมาณนี้ แล้วเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นหินนะทุกคนเราก็จะเอาน้ำมาแปะตรงนี้ โอเค ขุดสิเออขุดอึ๊บอ่าแล้วก็แปะน้ำลงมาอย่างนี้นะฮะ ถือว่าเยี่ยมยอดกระเทียมดองนะครับ มันก็จะไหลมาแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาตกแต่งเดี๋ยวเราลองวางโครงไว้ก่อนนะทุกคนเรายังแบบไม่ใช่ตอนนี้นะวางโครงก่อน อ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะเราต้องขุดอันนี้ออกก่อน อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมอยากให้มันสูงกว่านี้ว่ะนี่มันดูต่ำไปมันดูแปลกๆครับ อ่าสักสองบล็อกได้ไหม ฮึบฮึบ ฮึบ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 อ่ะฮะ ฮะชึบโอเค ประมาณนี้ทำให้มันดูไม่แปลกนะฮะทุกคนนะอืม ฮึบฮึบ ฮึบฮึบอ่ะฮะ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาแปะสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน อืมประมาณนี้ครับ อืมดูแบบมีอะไรขึ้นนะทุกคนนะเดี๋ยวลองมาดูไข่เอาจริงไข่มันจะไม่ไปถึงไหนเลยนะทุกคนนะ โอ้นานมากฮัลโหล อ่าฮะเดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่น่าจะต้องใช้อะไรแล้ว ปิดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ต้องไปดูกระจกก่อน กระจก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  เพราะว่ากระจกนี้เราค่อนข้างเพราะว่ากระจกนี้เราค่อนข้างที่จะเผาไว้เยอะอยู่นะนะคุณนะ เอ่อน่าจะพอหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้สร้างใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ปึ๊บโอเคเรามีหกสิบสี่อันนะครับกระจก อ่ะฮะลองไปดูว่ามันจะพอหรือเปล่านะครับ ลองไปดูกันนะฮะลองรอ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  ฮึบ เราต้องลองล้อมล้อมก่อนทุกคนเราล้อมกระจกดูก่อนโอ้โหแต่มันก็น่าจะใช้เยอะพอตัวนะทุกคนไม่ใช่ใช้น้อยๆนะครับทุกคนนะ อ่าฮะ เราก็จะล้อมไปประมาณนี้ครับ ผมจะล้อมประมาณสองบล็อกแล้วกันนะแบบว่าไม่ให้ monster มันเข้ามาได้นะครับทุกคน อ่าฮะ โอ้เยอะนะช่องใช้เยอะได้เนี่ยทุกคนขนาดล้อมอันนี้ยังไม่พอเลยครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปขุด เอ่อทรายให้มันมาเยอะๆก่อนแล้วกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเพราะว่าเราต้องใช้ให้มันแบบเยอะๆไงทุกคนนะโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ขุดเสร็จแล้วแล้วกันนะทุกคนโอเคเจอกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาใน Minecraft อีกรอบหนึ่งนี่ฮะเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะย้ายไข่เต่าแล้วกันนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะย้ายไข่เต่าไปวางไว้ตรงนู้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยว เราต้องพังที่นี่ทิ้งก่อนโอเคเดี๋ยวเราเอาไข่เต่าเข้าติดตัวมาก่อนซิลชาร์จขุดมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคขุดมาครับผมคิดว่าจะย้ายไข่เต่าไปดีกว่านะทุกคนเนาะเพราะว่า ขี้เกียจต้องขยับน้องไปอีกนะทุกคนถ้าเราไม่ย้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเรานี่ครับหนึ่งสองสามโอเค แล้วก็หนึ่งสองสามอ่ะโอเคตัวหนึ่งวางไว้ตรงนี้อ่ะเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ต้องปัก torch แล้วเพราะว่าถ้าเราไม่ปัก torch นี่ผมบอกเลยว่านะครับต้องมีสิ่งที่อันตรายต่อน้องเต่าแน่ๆนอนๆนะครับหวังว่า monster มันจะแบบว่าไม่มาเหยียบนะทุกคนนะ <laughs> หวังว่านะโอเคเดี๋ยวเราขุดอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวค่อยเอาออกทีหลังแล้วกันไอ้พวกนี้มันแบบว่าค่อยเอาออกก็ได้ครับทุกคนนะอืม เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวเราต้องเอ้ยเหยียบไข่โถเอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเขาเรียกว่าไงเอากระจกมาก่อนนะทุกคนแล้วก็เอา torch มาด้วยนะเพราะว่าเราต้องมาปัก torch นะทุกคนเพื่อ <laughs> อย่างไงดีเขาเรียกว่านี่ครับไม่อยากให้ monster มันเกิดเท่าไหร่นะถ้า monster เกิดนี้คือเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับโอเค เอา torch เอ้าเดี๋ยวเอาบล็อกอันนี้มาทำไมเอาอันนี้สิเออ ให้ตายเถอะนะคิงเอ้ยเริ่มเบลอไม่ได้เล่นนานนะเอ้า อยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่นี่โอ้ยเบอร์ละเบอร์เบอร์เกินคิงเอ้ยนะครับโอเค torch มาได้ยี่สิบสี่อันนี้ก็น่าจะพอนะครับแล้วก็จะเอาต้นไผ่ไปปลูกด้วยแล้วกันนะครับ ต้องตกแต่งให้มันดูสวยดีฮีโอเคตรงนี้มีสามสิบสี่อันตรงนี้มีสามสิบสี่อันนะครับเดี๋ยวลองไปแปะดูก่อนเลยกันนะฮะ อือฮึอือฮึอือฮึมาเลย
เรื่องเตะนี่จะตกแต่งมันสวยสุดนะ <laughs> ว่าพยายามแล้วกันนะจะไม่ทำหลังคานะคุณแบบว่ามันดูเปิดๆนะคุณให้มันดูโล่งๆนะกันนี่ปึ๊บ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 อ่ะประมาณนี้ปึ๊บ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 มาตรงนี้ปึ๊บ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 โอเคประมาณนี้ครับตรงนี้แล้วก็จะต่อยบล็อกนึงกันเอาไปสองบล็อกเอาไปสามแล้วกันเนาะ
ว่ามันต้องใช้สามอ่ะถึงจะดีนะอืม ปึ๊บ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 อ่ะฮะประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะปัก torch ข้างบนนี้แล้วกัน โอ้ตรงนี้ต้องใช้สี่สินะเพราะว่าผมสร้างสูงกว่าคนอื่นมาครับอือฮึ อือฮึปัก torch ไปก่อน ปัก torch torch อ๋อปักตรงนี้ได้ด้วยเหรอ torch เออเพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งรู้ว่า torch มันสามารถปักตรงกระจกได้เออเพิ่งรู้มันเป็นฟิสิกส์เกม Minecraft นี่เองเนี่ย อ่าฮะ ผมว่าผมต้องเอาของไปเก็บมั้งแล้วแหละเพราะว่าของเต็มตัวหมดแล้วตอนนี้นะครับทุกคนนะ เอาของไปเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเอ่อจะหาอุปกรณ์มาตกแต่งด้วยเลยนะครับ อืม อืม เยี่ยมไปเลยนะครับ เราก็ต้องมาเก็บของก่อน เก็บของขอเก็บของแป๊บหนึ่ง เออ iron นี่เก็บไปได้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว เออโอเค เก็บไป
อันนี้โอเคขนไก่ขนแกะอะไรเก็บไปดินดินดินพยายามยัดให้เต็มอันนี้มาแล้วกันตกแต่งตกแต่งอ่าฮะขนมปังมีแปดอันโอเคเก็บไว้เก็บไว้อ่าฮะเป็นทองชาร์จอ่ะเป็นทองชาร์จมีอยู่ในกล่องไหนฮะเดี๋ยวทองชาร์จใช้ไปแล้วนี่อันนี้ไปปาเล่นแล้วได้หมดตู้ประตูอันนี้ไม่เป็นอะไรไม้ที่สำคัญคือไม้ไม้ไม้เรามีไหมตอนนี้เรามีไม้ติดตัวเลยเนี่ยโอเคมีเจ็ดอันเอาไม้มาเอาอันนี้เก็บไปเอาอันนี้เก็บไปอันนี้เอาไว้ใช้
อ่า bone bone เก็บไป เนื้อเก็บไประฆังเก็บไปไม่ได้ใช้ อ่าฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอากระจกมาอีก ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราต้องตัดต้นไผ่ ต้นไผ่สามารถปลูกที่เออเขาเรียกว่าอะไร ปลูกที่อย่างอื่นได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ แล้ว shears โอเค shears นึกว่า shears หาย อ่าฮะ เอา shears มาปึ๊บตัดอย่างนี้ก่อน เพราะว่าเต่ามันกินอันนี้ใช่ไหมเต่ามันกินคิดจะไคร่น้ำเหรอ อ่าฮะ แล้วคิดจะไคร่น้ำมาสิบสามอัน แล้วก็เอาอ้อยมาปึ๊บ เยี่ยม ประมาณนี้นะครับ อือฮึ แล้วเราก็จะไปอุ้ยเมาส์ขวาผมเป็นอะไรเนี่ย เยี่ยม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 กระโดดปึ๊บ ตรงนี้ต้องใช้สี่ครับ ถ้าไม่ใช้มันเต่ามันน่าจะกระโดดขึ้นไม่ได้ เฮิบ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 อ่ะฮะ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วเราก็จะปูออกมาเลย ปึ๊บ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 เยี่ยม ปึ๊บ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 โอ้โห ทุกคนเราลืมเอา string มาด้วยไงประเด็น อืม ไม่เป็นไร แล้วก็จะปลูกไผ่รอบๆน้ำนะครับ แล้วเราก็จะปลูก เอ้ย เราปลูกอ้อยดิ ปลูกอ้อยข้างๆน้ำนะครับ เราก็จะปลูกต้นไผ่ ต้นไผ่ ต้นไผ่ เอาเป็นตรงนี้ดีไหม อ่าฮะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ขุดออกก่อน อือฮึ ต้นไผ่ แล้วก็ต้นไผ่ข้างหน้า ตึก ตึก โอเค มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติหน่อยๆ นี่ใส่ไปนะครับ ไม่รู้จะไว้ยังไง แล้วเราก็จะตัดหญ้าตรงนี้เอามาใส่ข้างในหน่อยนึง ข้างใน ข้างใน ให้ดูเป็นแบบมีพุ่มหญ้าอะไรให้เต่ามันเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้ ให้มันดูมีพุ่มนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เลย เราต้องบูรณะตรงนี้ใหม่นะครับ บูรณะตรงนี้ใหม่แล้วเนี่ย เอาเป็นบล็อก บล็อก บล็อกอันนี้แล้วกัน อุ้ยอุ้ย เอาเป็นบล็อกเขาเรียกว่าอะไร บล็อกหินนะฮะทุกคน cobblestone นะครับ ไข่ก็ยังไม่ฟักสักทีเลยนะ เออ รอฟักไม่ฟักสักทีนะฮะ เออ ผึ้งบินเต็มแถวบ้านเราเลยให้เดี๋ยวนี้ ผึ้งแบบว่าอยากต้องการบินครับ ผึ้งต้องการบินหน้าบ้านคุณ เออ น่าจะพอนะเนี่ย โอเค พอครับ สวยพี่สวย เยี่ยม ทัชกุดมาปั๊บ โอเค ถือว่าสวยนะครับ ถือว่า เออ เอ้า จะทุบทำไมเนี่ย โอ้ คือมันติดที่ใส่ในการทุบหญ้ามา เออ ให้ตายเถอะ อ่ะฮะ แล้วเราก็จะปูนี้มาหน่อยนึงแล้วกัน ปึ๊บเยี่ยมนะครับ แล้วก็จะเอา cobblestone มาใส่ตรงนี้ฮึบฮึบให้มันดูแบบว่าเหมือนแบบเป็นเขาเป็นชั้นเป็นอะไรประมาณนี้นะอืมอ่าฮะอ่าฮะอึบอือฮึอือฮึประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้มันดูเป็นชั้นชั้นหน่อยอ่าอ่าฮะอ่าประมาณนี้นะครับทุกคนนะ แล้วก็จะดูให้มันแบบเป็นหินเป็นหินไปโอเคเพิ่มเพิ่มเยี่ยม แปะตรงนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับ อืมเอ้ยตรงนี้ไม่สวยฮะเอาเรื่องนี้ออกปึ๊บอืมประมาณนี้แล้วกันสไตล์มั่วๆของเรานะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะเออทุบตรงนี้ออกดีไหมอ่าฮะอ่ะอย่างนี้แล้วกัน หรือว่าเราจะเอาเป็นเอ่อ slab ดีเอาเอาเป็น slab หินไหมเออลองลองดูลองดู ลองทำเป็น slab หินดูครับ อืมมาอันหนึ่งก่อน อันหนึ่งก็น่าจะพอแล้วไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้เอาเป็น slab หินแทนอ่ะมันดูดีขึ้นนะครับเออเอออืมไม่ดีกว่าเอาอันนี้ออกอันนี้ออก แล้วก็จะเอาเป็น slab ตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้เอาเป็นหินได้ไหมหินใส่เข้าไปจะดูดีไหมอ่ะประมาณนี้อ่าอ่าได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้เลยเออปึ๊บ slab มาใส่ปึ๊บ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 อ่ะประมาณนี้แหละประมาณนี้ครับทุกคนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แต่ผมอยากจะอันนี้มันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ให้ทุกคนเออไม่เป็นไรแล้วกันประมาณนี้แหละนะอืมอย่าเรื่องมากนะครับเดี๋ยวมันจะดูไม่สวยไปบอกว่ามากกว่านี้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับฟาร์มเอ้ยเขาเรียกว่าไงกรงของเรานะครับเอาเอาอันนี้มาใส่ก่อนเออปึ๊บจึ๊บจึ๊บเยี่ยมแล้วก็จึ๊บจึ๊บสวยแล้วก็ปึ๊บปึ๊บโอเชเอากระจกมาแปะตรงนี้ก่อนเอ๊บเอ๊บเยี่ยมไปเลยนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะฟาร์มไก่อันนี้เต่าของเรานะครับสวนเต่าเอ้ยยังดียังดียังไม่เสร็จเรายังไม่ได้สร้างรูของน้องเต่าเลยนะฮะเอ๊บเอ๊บเอาทรายมาวางสองอันพอดีเลยเอ๊บเอ๊บเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับรูน้องเต่าเรามันใหญ่ไปไหมเนี่ยอืมผมคิดว่ามันสูงไปว่ะเอาลงเอาลงหน่อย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 แล้วก็จะอ่ะฮะแต่มันไม่น่าใช้งานจริงได้นะทุกคนนะเออประมาณนี้นะครับรูเต่านะฮะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคลิปเอ่ออาทิตย์นี้อาจจะได้ลงประมาณหนึ่งคลิปก่อนนะทุกคนว่าเพราะว่าแบบว่าต้องเอ่อไปเตรียมตัวเซิร์ฟเวอร์สภงสภาด้วยทุยอะไรด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับต้องการกำลังใจจากน้องๆมากๆเลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะก็นะครับฝากทุกคนนะครับติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเพราะว่าตรงนี้ช่วงนี้ต้องการกำลังใจมากๆเลยนะครับทุกคนนะโอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันนะครับช่วงนี้มันจะไม่ค่อยว่างนะทุกคนอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยขนาดนั้นนะครับอาจจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งคลิปหรืออาทิตย์ละสองคลิปก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเนาะเจอกันครับ